โอเคโอเคค่ะถ้างั้นต่อไปเดี๋ยวเป็นพี่ทนายเลยแล้วกันนะคะเป็นคนที่ชมพู่ปลื้มนะคะอ่าต่อเลยค่ะ
ครับเออผมทนายวิรัชนะครับวันนี้เจอทนายดีใจไหมครับถ้าถ้าดีใจยกมือครับ
อ่ายกมือค่ะ
เสียใจยกมือลงครับ โอเคคือจริงๆแล้วเนี่ยมาวันนี้จริงๆก็ เรียนตรงเลยครับว่าถ้าไม่ใช่น้องแป่งนะครับไม่มานะครับและคนอื่นๆด้วยนะครับนะครับ ก็จะถามผมว่า หนังสือเปลี่ยนชีวิตยังไงนะครับจริงๆแล้ว ก่อนที่ผมจะรู้จักใครทั้งหมดนะครับผมก็อ่านหนังสือมาเยอะน่าจะเรียกมาโดยตลอดนะครับซื้อหนังสือเนี่ยมากจน ห้องห้องผมเนี่ยมันกลายเป็นห้องสมุดไปแล้ว นะครับเยอะมากนะครับแล้วก็หนังสือก็อ่านมาจน ก็อ่านมาเรื่อยๆครับแล้วก็ ชีวิตผมน่าจะเรียกว่าอ่านไปเยอะจนผมจบมาทั้งหมดสามปริญญา นะครับจบการตลาดจบปริญญาโทด้านบริหารแล้วก็ไม่จบกฎหมาย และดันสุดท้ายไปสอนหนังสือยังต้องจบครูอีก นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนที่จะสอนในระดับปวชปวสอะไรเนี่ย จะต้องได้เขาเรียกใบใบประกอบวิชาชีพครูนะครับไม่งั้นคุณจะไม่สามารถสอนได้ ผมก็ไปเรียนครับเรียนจนจบ นะครับก็ไปเรียนแต่ผมนี่จะเรียนส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้เรียนในระบบนะครับผมจบที่มสธ นะครับเป็นมหาลัยที่ที่นี่ก็น่าจะมีขายใบสมัครหรือเซเว่นก็มีขายใบสมัครนะครับก็คือ มันก็ก็เรียนได้แล้วก็คือ ผมว่าอาจารย์ที่แท้จริงจริงๆเลยเนี่ยก็คือหนังสือ นะครับอาจารย์ที่สอนผมเองผมก็สอนหนังสือผมรู้ว่าสิ่งที่ผมสอนเนี่ยจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่ ผมเพียงแต่ guideline ให้ลูกศิษย์ผมนะครับ ไปไปอ่านหนังสือต่อนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมสอนหนังสือให้กับ ตำรวจ นะครับสอนหนังสือให้กับตำรวจเนี่ยตำรวจที่ เป็นคนอารักขาท่านผู้นำคนสำคัญของประเทศนะครับพวกเราคงรู้จักนะครับ เเป็นผู้หญิงหมดเลยนะครับท่านจะดูแล
ตำรวจเป็นผู้หญิงหมดเลย
ใช่ครับผมสอนในในรุ่นนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นตำรวจตระเวนชายแดนทั้งหมด นะครับสอนกฎหมายอาญาให้เขานะครับไม่ได้สอนแล้วครับว่ามันมีทฤษฎีอะไรยังไงเพราะพวกนี้ก็ไม่ใช่ครับเขารู้ว่า จะจับยังไงจะจับยังไงถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมก็อธิบายเขาฟังนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีหน้าที่ดูแลบุคคลสำคัญของประเทศนะครับก็คือเบอร์หนึ่งของประเทศนี่แหละ นะครับได้ได้มาเรียนผมก็ ถามว่าเราหนังสือเป็นอย่างไรผมก็พยายามอ่านให้มากขึ้นนะครับแล้วมีหน้าที่ guideline ให้เด็กมากกว่า นะครับว่าคุณจะต้องปฏิบัติหน้าที่ยังไงนะครับ
อืม
หรือมีคำถามอย่างน้องจำเนี่ยผมก็ต้องรีบเฮ้ยมันต้องมีคำถามแล้วก็ตอบให้เขา เพราะว่าใครจะไปรู้ครับน้องจำในอนาคตอาจจะ
เออ
เป็นผู้นำของประเทศก็ได้ครับเพราะเด็กตัวเล็กแค่เนี้ยนะ
อืม
เขาเขายังไม่อยากเป็นตอนนี้
อ่ายังไม่อยากเป็นตอนนี้ใช่ไหมคะสำหรับใครที่มีมีหนังสือในมือนะคะของพี่ทนายจะเป็นเรื่องแรกนะคะทำงานที่รักยังไงก็รุ่งอ่าพี่ทนายจะมีประโยคเด็ดที่หลายๆคนจะได้ยินว่า
ได้ ก็คือผมตอนนั้นก็มีประโยคเด็ดนะครับเพราะว่าผมเอง หน้าตาพอใช้ได้นะครับก็มีครอบครัวแล้วนะครับ ก็คือมันจะต้องตัดสินใจครับว่าระหว่างงานประจำที่ได้เงินแน่นอนมั่นคงซึ่งเป็นราชการนะครับเป็นรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ
เออ
เอ่อตอนนั้นก็น่าจะขึ้นระดับถ้าตอนที่ผมอยู่น่าจะเป็นระดับเอ่อผู้ช่วยระดับหัวหน้าแล้วล่ะ
ใหญ่โตแล้วป่านนี้
ใช่ครับแต่ดันตัดสินใจ ออกมาด้วยด้วยคำพูดที่ว่าคือถ้าวันนี้เราไม่ออกเนี่ยอายุเราจะมากขึ้นใช่ไหมครับภาระเราจะมากขึ้นเราจะมีลูกเราจะมีมีอะไรครับมีภาระคุณเราต้องเลี้ยงพ่อแม่เนี่ย
อืม
factor ในการตัดสินใจมันจะเป็นไงครับมันจะยากขึ้น
ยากขึ้นอืม
ถูกไหมครับ คำเดียวที่ผมตัดสินใจคือต้องยอมตายเพื่อเกิดใหม่
อืม
นะครับเอ่อวิรัชคนเดิมไม่มีแล้ว
วิรัชคนที่เป็นพนักงานประจำ
ขี้กลัวขี้กลัวไม่มีอีกแล้ว
ที่อยู่ในอาชีพที่มั่นคง
ใช่คนนั้นขี้กลัวผมตัดสินใจว่าเออผมเคยคุยกับพี่บัณฑิตพี่บัณฑิตบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นมันมันเป็นการเผาสะพาน
ไม่มีแล้ว
ผมบอกว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นนั่นคือ
อืม
ถ้าคนที่มันจะลังเลลังเลเอ้ยจะทำงานอะไรก็จะลังเลอยู่ครับ
อืม
ผมว่ามันไม่ดีสักเรื่อง
อืม
นะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณมั่นใจเนี่ยคุณตัดสินใจไปเลยนะครับไม่ว่าจะมีใครคัดค้านคุณก็ตามนะครับ คำคัดค้านของเขามันเป็นเรื่องของเขา
อืม
ไม่ใช่เรื่องของเราถูกไหมครับเขาอาจจะมีประสบการณ์ที่แย่ๆมาคนออกจากงานแล้วไม่ประสบความสำเร็จคำถามเดียวของผมในใจวันนี้ถึงวันนี้เนี่ย ถ้าผมยังคงทำงานและวิสาหกิจอยู่เนี่ย ภรรยาผมไปเรียนฮาร์วาร์ดโดยไม่ใช้ทุนของราชการเนี่ยคุณว่าไปเรียนได้ไหม ถูกไหมครับ
ไม่ได้ อืม
ฮาร์วาร์ดนี่เขาเขาเป็นเอกชนนะครับ เขาจ่ายทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ เพราะฉะนั้น
เราเราจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์
ใช่ครับ ดีมากเลยครับคือถ้าจริงๆอยากเล่าให้ฟังแต่มันยาวไปคนอื่นจะเสียเวลานะครับ
ค่ะ อืม
ก็ถ้าไม่มีถ้าไม่ตัดสินใจวันนั้นก็ไม่เกิดวันนี้
อืม
นะครับเรายังคงลังเลอยู่ผมเชื่อว่าตอนนี้น้องๆหลายคนกำลังลังเลอยู่เฮ้ยจะเอาไงดีวะอย่างเงี้ย
อืม
ผมแนะนำอย่างเดียวครับคือว่าถ้าคุณไม่กล้าเผาสะพานคุณทิ้ง
อืม
คุณยังคงต้องเดินใน ที่คนบอกว่าดีดีที่ว่าจริงๆแล้วไม่ดีหรอก
อืม
ผมตอนเนี้ยตอนช่วงช่วงจำได้ว่าอยู่รัฐวิสาหกิจเนี่ย โอเท่มากเลยใส่ชุดอะไรนะเขามีชุดข้าราชการเท่ๆนะครับใส่ทุกวันจันทร์เนี้ยนะครับแล้วก็ออกดูดีครับ งานราชการเนี่ยมันดูเออเขาเรียกอะไรมันมั่นคงแต่มันไม่มั่งคั่ง โอเคไหมครับ ถูกไหมครับมันดูดีเขาเรียกภาษาจีนเขาเรียกห่อถ้วยหมอเจี๊ยะ
แปลว่าอะไรคะพี่
แปลให้ฟังก็คือดูดีแต่กินไม่ได้
โอเค
นะครับ
มีตรา มีตำแหน่งอืมนะคะ
อ่า ปัจจุบันผมเหลืออย่างเดียวครับตอนนี้ผมมีเสื้อครุยตัวเดียวที่ผมใช้
อืม
เสื้อครุยตัวนี้ผมใช้มานานมากนะครับถ้าใครได้ดูในหนังสือผมผมก็เขียนไว้ว่า หนังสือเอ่อตัวเสื้อครุยผมเนี่ย เป็นสิ่งเดียวที่ที่พ่อแม่ผมให้ไว้เงินทองไม่ได้ให้นะครับเป็นเสื้อครุยเป็นเดียวที่เขาเขาเอ่อวันที่จะขึ้นว่าความมาแรกยังไม่มีเอ่อเขาเรียกตอนนี้ไม่มีไม่มีสตังค์จะซื้อ
อืม
นะครับก็ซื้อให้ผมเลยปักชื่อพ่อแม่ผมในตรงข้างหลังชุดครุยครับ
อ
ในเสื้อเลยืนะครับแล้วก็ใช้มา
ม
มันโอเคเลยนะครับ
อืม
ก็เลยผมเลยมองว่ามัน มันต้องเลือกอะครับคืออย่ามากักว่าจะมาเป็นทำนู่นทำนี่ผมเชื่อหรือว่าคุณต้องตัดสินใจ นะครับคุณจะทำอะไรก็ตัดสินใจและอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่า จากประสบการณ์ผมว่า คนที่คุณคบด้วยเนี่ยสำคัญ นะครับคุณคุยกับคนอ่อนแอคุณก็จะอ่อนแอ นะครับคุณต้องหาสิ่งแวดล้อมดีๆนะครับอย่างวันนี้ใครเสียสละเวลามาเจอเนี่ย
อืมค่ะ
ผมดีใจนะครับเพราะว่าคุณจะได้เจอคนอีกตั้งยี่สิบกว่าคนสิบกว่าคนเนี่ย
อืม
มันคือคนที่ที่อะไรอ่ะมันชนะตัวเองก่อนนะครับแล้วคุณได้รู้จักเขาขอแลกเปลี่ยน
ค่ะ
Facebook Twitter เบอร์โทรศัพท์กัน
อืม
คุณจะคุยกับคนที่เข้มแข็ง นะครับเพื่อนคนไหนที่ดูแล้วมันคุยแล้วมันก็วันๆก็คิดแต่เรื่องแบบเรื่องอะไรเรื่องมัน ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ มีข้อจำกัดตลอดนะครับผมแนะนำว่าเลิกคบมันเถอะ
เออ
จริงไหมครับแล้วมันทำให้เราท้อแท้จริงๆนะครับผมผมยืนยืนยันนะครับว่าพี่บัณฑิตกับผมเนี่ยจริงๆแล้วเราเราเหมือนกันรู้จักกันโดยบังเอิญนะครับวันที่เจอกันเนี่ยแกก็มานั่งเซ็นอยู่สัปดาห์หนังสือ นะครับผมไม่รู้จักแกตั้งแต่ผมไม่ดูโฆษณาไอ้อะไรนะที่ว่าเอ่อต้องซ้อมผมรู้จักกันเลย
โฆษณาอะไรนะคะ
เออแสงโสมผมไม่รู้จักกันเลยนะครับ
เขาไม่ได้บอกแบรนด์ เขาเขาพูดเขาพูด
แต่ อ่าแต่จังหวะจังหวะนั้นนะที่
ไปเคนตักกี้ฮอลได้ยังไง
ที่เห็นเขานะครับแกก็นั่งเซ็นเซ็นชื่อเลยแกก็ไม่รู้อะครับผมก็เออหน้าตาดีนะเราก็อุดหนุนแกสักเล่มหนึ่ง
เซนเซอร์
นะครับแต่เล่มนั้นเนี่ยเออผมยืนยืนยังบอกบอกกับน้องหลายๆคนว่าหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยเล่มละร้อยกว่าบาทเนี่ยผมบอกจริงๆว่ามันถูกมาก เพราะเขาใช้ทั้งชีวิตเนี่ยอย่างเมื่อน้องเมื่อกี้ผมให้ดูเนี่ย
เออ
เยอรมันเนี่ยเขาไปเรียนเยอรมันหลายปีเนี่ยกว่าจะเขียนได้เล่มหนึ่งเนี่ยเล่มละสองร้อยกว่าบาทสำหรับผมว่าถูกมาก
ใช่ค่ะ
นะครับที่เราไปเที่ยวนู่นนั่นนี่เนี่ยเรายังจ่ายได้
เออ งั้นต้องซื้อเยอะๆนะคะ
เออนะครับผมก็เลยมองว่าหนังสือคนนะครับคนที่เราคบด้วยไอ้ที่ที่มันไม่ work ก็ไม่เป็นพี่บัณฑิตแกก็รู้จักกันโดยบังเอิญแล้วก็ได้รู้จักสับเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับพี่บัณฑิตแกก็เลยแนะนำเฮ้ย
อืม
เออแกก็คงเห็นว่าคงคงว่าจะมีแววนะครับ
อ่ะค่ะ
ก็เลยแกก็เลยบอกว่า เฮ้ยทำไมไม่ไม่ไม่ทำหนังสือล่ะ
อืม
นะครับเราก็บอกว่าผมก็เขียนหนังสือคือผมเขียนอยู่แล้วนะครับผมก็เขียน บทความคือ
เป็นคอลัมนิสต์
พอเราอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยมันจะเหมือนมีพลังอย่างว่าเฮ้ยต้องเขียนป่ะเขียนก็ลงคอลัมน์นู่นนั่นนี่ครับก็ก็เขียน พอแกบอกว่าเฮ้ยน้องพี่ว่าเขียนหนังสือสิเราก็ได้เลยพี่ผมก็รวมเล่มเลยครับไอ้ที่เคยเขียนมาหมดประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าเรื่องนะครับ
อืม
ก็เขียนไอ้ก็รวมรวมปุ๊บก็เลยได้ได้ได้ตีมเรื่องแต่ว่าเฮ้ยเราจะเอาชื่อเรื่องอะไรดี ผมก็คิดประมาณสักยี่สิบเรื่องนะครับชื่อยี่สิบชื่อเรื่อง แล้วทางผมก็ประสบการณ์เรายังไม่มีนะผมก็เลยเอาชื่อเรื่องทั้งหมดเนี่ยไปถามพี่ประดิษฐ์ นะครับพี่ประดิษฐ์กับผมบ้านใกล้ๆกันนะครับผมก็ไปหาแกแหละ
นี่เป็นตัวอย่างของการคบบัณฑิต
อ่าอันนี้สำคัญจริงๆจริงๆนะครับ
กำลังจะบอกอีกอย่างหนึ่งนอกจาก
อ่า
นอกจากหนังสือที่ท่านอ่านแล้ว
นะครับ พอไปหาแกแกก็เลือกไอ้ชื่อนี้แหละ เราก็ชื่ออะไรอะ ชื่อกฎหมายหลายรส นะครับผม
อืม
ผมก็รวบรวมเสร็จอ่ะแล้วตอนนี้กูจะไปยื่นที่ไหนดีอะ จะไปเอาไปให้ใครเพราะว่าคือเรามีภาพความกลัวอยู่แล้วว่าสำนักพิมพ์นั้นยากจัง
อ่า
สำนักงานนี้ยากจัง
อืม
เราจะไปไหนดีเราก็คิดในใจคือผมคิดอย่างนี้นะครับว่า ถ้าจะทำอะไรครั้งหนึ่งเนี่ยขอให้มันทำให้ดีสุดผมก็หาข้อมูลครับว่า มีสำนักพิมพ์ไหนเนี่ยที่มันขายเยอะที่สุดกระจายเยอะที่สุด ทุกทุกที่ทุกโอกาส ผมไม่ได้ไม่ได้ไปมั่วๆคิดนะครับผมก็จะเดินไปครับไปเดินตามร้านต่างๆว่าสำนักพิมพ์นักสำนักพิมพ์นี้มีไหมมีไหมมีไหมผมก็ติ๊ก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 มาจนหมดไปต่างจังหวัดผมไปว่าความต่างจังหวัดผมก็ไปดู ว่า สำนักพิมพ์นี้เขามีไหม
อืม
สุดท้ายผมก็มาตัดสินใจ
โอเค
ชื่ออะไรรู้ไหมครับ ใครใครอ่านหนังสือผมบ้างยังกฎหมายหลายรสยังใช่ไหม
<laughs> มีบุ๊กใหญ่ข้างบนค่ะมีบุ๊กใหญ่อยู่ข้างบน
มีบุ๊กใหญ่ข้างบนนามีบุ๊กครับ
โอเค อืม
นะครับแล้วก็ส่งไปทางนามีบุ๊กเขาโอ้โหดีมากเลยครับก็ตัดสินใจพูดเลยครับ
อืม
ทันที ประมาณอาทิตย์เดียวเองนะครับผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับจริงๆถ้าถ้าคนยื่นคนอื่นๆเนี่ยอาจจะ ดูยาวนาน แต่ตอนที่ผมยื่นนะผมใส่พลังเข้าไปเยอะๆว่า
โอ้โห
ต้องเลือกเรา
ยังไงคะพี่พี่เขียนติดข้างฝาเลยด้วย
ไม่ครับคือผมอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราคิดว่าจะไม่ได้ มันก็จะมีพลังลบๆออกไปถูกไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราบอกว่าเฮ้ย
มันต้องได้
ได้ และผมเอาภาพอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวปีหน้าต้องเจอกันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ผมจะไปเซ็นชื่อให้ได้
อืม
นะครับก็ปรากฏว่าปีหน้าปีที่ผ่านมาผมก็ไปเซ็นครับเท่เลยครับเซ็นคน คนต่อแถวเยอะนะครับคือเขาเขาจะมามาหาคนอื่นมั้ง
อ่า
พอดีน้อง่น้องที่บูธเชียร์เขาเออนะครับ
<laughs> ไม ของพี่นั่นแหละของพี่นั่นแหละหนูไปดูอยู่
นะครับก็ก็ก็ดีครับเราก็ผมว่าการวางเป้าหมายแล้วก็สิ่งพลังที่เราจะส่งไปนะครับถ้าเราถ้าเราคิดว่าไม่ได้หรือว่าเราคิดว่าได้นั่นคุณก็ถูกต้องหมดทั้งหมดนะครับ
อ่าถูกต้อง
ผมว่าคุณต้องคิดว่าได้ พอส่งพลังจริงๆมันได้จริงๆครับแล้วเขาก็เรียกทันทีเลยนะครับแล้วก็ทำสัญญาสัญญากันเรียบร้อยนะครับแล้วผมเป็นทนายความผมดูสัญญาเป๊ะครับ
อืม
ถูกไหมครับ ไม่ต้องห่วงเลยถูกไหม
ไม่ค่อยจะโฆษณาสำนักพิมพ์เลย
ไม่แต่เขาโอเคนะครับถ้าถามผมนะครับใคร
อืมอืม
ยังไงนะครับคือสำนักพิมพ์อื่นก็ดีนะครับแต่ว่านามิบุ๊คเขาถือผมผมมองเขาว่าเป็น
ค่ะ
เป็นอะไรเป็น partner ที่ดี
partner อ่า
นะครับแล้วก็ ตัวผมเองจริงๆก็มีทุนนะที่จะผลิตหนังสือแหละ นะครับแต่ว่าผมมองว่าเราไม่ใช่คนที่จะต้องทำอย่างนี้ถนัดเพราะว่าเราไม่มีเรื่องของ
อืม
การกระจายสินค้าที่ดี
อืม
นะครับเพราะว่ามันปัญหาของ
เราต้องเป็นนักเขียนไปก่อน
เพราะหนังสือเนี่ยผมยืนยันอย่างหนึ่งก็คือว่าผมศึกษามา คุณก็บอกว่าวิรัชมั่ววะ ผมศึกษาตลอดนะครับว่า เอ่อเล่มหนึ่งเนี่ยที่มันมันจะขายได้เพราะอะไร
วันนี้พี่มีหนังสือมาด้วยใช่ไหมคะ
เอามาผมมาเล่มหนึ่งตอนนี้ฟังผมดีๆนะ
ขอขอโชว์ขอขอดูหน่อยค่ะอืม
พอดีผมนี้ว่าผมมาแจกเล่มหนึ่งแต่ว่า
อ่า
โอ้โหเล่มเดียวจริงๆแต่โทษทีมันมันเล่มที่สองเริ่มจะเริ่มจะขาดตลาดเพราะจะพิมพ์ครั้งที่สามแล้ว
อ่านะคะเล่มนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องกฎหมายที่เข้าใจง่ายมากๆนะคะ
ครับ
อย่าคิดว่าจะเจอภาษากฎหมายในนี้
ไม่เจอครับ
ไม่มีค่ะ
เราเราผมเขียนไว้ว่าไม่เน้นภาษากฎหมายใช้ภาษาคนปกตินะครับผมเชื่อว่า
อ่า
อาจจะแย่งกันได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยที่นามิบุ๊คเขาจะมีอยู่เมื่อกี้ขึ้นไปแวบๆดูแล้วนะครับเยอะมาก
<laughs> มีขายที่นี่แล้ว
นะครับ โอ้มีมีขายนานแล้วครับเขาเขาเขาก็ใจดีมากนะครับเขาเครื่องเขียนร้านเครื่องเขียนมีขายเลย
โอเค
นะครับ ก็หนังสือเล่มนี้ก็ผมก็ ตัดสินใจว่าเขียนนะครับแล้วก็ก็รวบรวมจนได้
อ๋อ
อีกคนหนึ่งใช่ไหม
เชิญค่ะเจ้าสัวค่ะ <laughs> อ่าเชิญนะคะ ขอเก้าอี้อีกตัวหนึ่งหน่อยค่ะ อ่า อ่าแล้วนั่งตรงนี้เลยค่ะอ่าไปอีกคนหนึ่งในเล่มนะคะเชิญค่ะอ่านั่งก่อนเลยเดี๋ยวแนะนำ นั่งเลยค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่นั่งตรงนี้ <laughs> ไม่เป็นไรนั่งเลย ได้ไหม โอเค
ต่อนะครับ
อ่าต่อค่ะ
ก็คือผมทำทำเอ่อเขาเรียกทำ research เองนะครับคือเอ่อต้องขอบคุณพี่บัณฑิตด้วยที่แกบอกว่าหนังสือเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในสำนักพิมพ์ที่ดี นะครับแต่ตัวเราเองเนี่ยซึ่งเป็นคนเขียนหนังสือเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เอ่อ พี อาร์
อืม
นะครับ
branding ตัวเอง
เอ่อวันที่ออกวันแรกครับ ถ้าใครมีหนังสือเล่มแรกของในชีวิตคุณว่าคุณดีใจไหมครับ มีใครไม่ดีใจไหมครับ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากครับแต่คุณเชื่อไหมครับวันแรกที่หนังสือออกเนี่ยสำหรับผมเนี่ยต้องยืนยันจริงว่าผมก็ดีใจนะครับแต่ผมน้ำตาเกือบไหล
อืม
ผมอยู่ทำไมใช่ไหมครับอยากรู้ใช่ไหม คือผมอยู่ที่เชียงใหม่ครับแล้วก็ที่เชียงใหม่เนี่ยหนังสือมันยังคือออกวันนั้นแหละนะครับแล้วออกวันนั้นเนี่ยเออผมก็ ที่เชียงใหม่ยังไม่หนังสือยังไม่ออกแต่ที่กรุงเทพมันออกแล้วผมบินกลับมาเลยนะครับจากเชียงใหม่นะครับว่าความแล้วกลับมาทันที เพื่อมาดูเล่มนี้อ่ะคุณคุณตื่นเต้นไหมครับ คุณก็ตื่นเต้นครับผมเหมือนเหมือนกับว่าความครั้งแรกเลย นะครับ พอมาเจอที่ ซี เอ็ด สาขาเซ็นทรัลพระรามสามมันออกอย่างเงี้ยครับ
สันค่ะ
ผมอยู่กรุงเทพครับแต่ว่าแกให้ผมอยู่เชียงใหม่คืออยู่สันกำแพง
อืม
ถูกไหมครับ ผมน้ำตาไหลเลยครับ คือมันมันตายครับนึกออกไหมครับ
อืม
มันคือสุสานจริงๆนะครับผมทำไงครับผมไม่ยอมแพ้ครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าได้คุยผมคิดว่าคนเราเนี่ยเพราะวันนี้ผมเกิดก็ในหนังสือผมเขียนว่าเกิดมาเพื่อชนะไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้ นะครับผมก็เลยทำอย่างนี้ครับก็คือผมก็ พี อาร์ ครับไปที่ไหนขอให้บอกเฮ้ยเดี๋ยวผมไป นะครับไปบรรยายฟรีผมก็ไปปกติผมมีค่าตัวนะครับเวลาไปบรรยายต้องจ่ายนะครับ ขอบคุณมากเลยครับน้องเขาตรงเวลาให้ นี่นี่เขาไปเก่งนะเออ
อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะอ่ะเขามีมีมี timer
เออ น้องบอกว่ายังสนุกต่อ
เปลี่ยนจาก เอ็ม ซี
นะครับก็คือว่าเออผมก็ ทำเต็มที่ครับทั้ง พี อาร์ ทั้งเอ่อไปบรรยายกฎหมายผมก็ไปนะครับไปที่โรงเรียนผมก็ไปไปหมดนะครับคือขอให้ให้ไปนะครับจนพี่บัณฑิตเขาชื่นชมหรือแกด่าผมแกบอกว่า เออถ้าถ้าสำนักพิมพ์ไหนได้ผมไปเป็น นักเขียนนะรวย
อื
นะครับผมก็เลยไม่รู้แกชมหรือต่อว่าผมนะ
ม
นะครับก็ก็ก็ตอนนี้ก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปจากเล่มนี้พอเอ่อก็บอกได้ว่าตอนนี้ผมเป็นที่ปรึกษาให้กับ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆที่นะครับแล้วก็เป็นเกี่ยวกับคนสำคัญสำคัญ
อืม
นะครับแต่ขออนุญาตไม่บอกชื่อเพราะว่ามันเป็นมารยาททนายความที่ที่ที่บอกไม่ได้นะครับแต่ว่ายืนยันว่า
โอเค
หนังสือเปลี่ยนชีวิตจริงๆ
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ทนายค่ะอืม
นะครับ ถาม